Toppen utav toppen.
เข้า EP 3 แล้วนะคะทุกคน EP นี้เนี่ยก็คือจะเป็น EP สุดท้ายของเราแล้วนะคะ EP นี้เนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องท่าโพสต่างๆนะคะ ตามที่เห็นนะคะ คือเราก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าส่วนบนอะเล็กส่วนล่างอะใหญ่ คือมันจะเป็นในที่ขาเราแบบนี้คือเวลาถ่ายครึ่งตัวแบบนี้นะคะ จะดูเป็นคนหุ่นดีนะคะ เป็นคนแบบตัวเล็กค่ะแต่คือความจริงแล้วอะเราแบบหามุมให้มันเข้ากับตัวเองท่าโพสเนี่ยมันก็เลยเป็นองค์ประกอบของการถ่ายภาพที่ทำให้มันออกมาดูดีนะคะวันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องท่าโพสนั่นเองนะคะ ว่าท่าโพสไหนเนี่ยดูผอม ดูหุ่นดี ดูขายาว ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ท่าแรกของเรานะคะก็คือเป็นท่านั่งนั่นเองนะคะส่วนของท่านั่งนะคะ ก็จะมีแบบว่านั่งกับบันไดนั่งกับเก้าอี้คือท่านั่งเป็นแบบท่าที่นิยมมากๆนะคะ แล้วคือการนั่งแต่ละครั้งอ่ะไม่ใช่ว่าแบบนั่งลงปุ๊บถ่ายปั๊บรูปดูแบบโอ้โหดีเลยเราคือแบบว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่นั่งปุ๊บถ่ายปั๊บรูปออกมาตันมากตันมาก
ตันมาก
ฉันเจ็บ ทุกการกระทำ
อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องยื่นขาออกมานะคะ เพื่อที่ขาเราจะได้ดูยาวแล้วก็ดูเรียวนะคะ แล้วก็ต่อไปคือเราจะไม่นั่งแบบห่อตัวนะคะ เราจะต้องนั่งตัวตรงไม่งั้นเนี่ยตัวเราจะอืดมากด้วยนะคะ
ส่วนท่าที่2นะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นท่ายืนนั่นเองนะคะหนึ่งนะคะเราจะต้องให้ตากล้องของเราถ่ายให้ปลายเท้าของเรานะคะ อยู่แบบชิดขอบมากที่สุดนะคะ ก็เหลือข้างบนไว้เยอะๆนะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ขาเราดูยาว
อันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างเทคนิคที่ว่าเอาปลายเท้านะคะ ไว้ชิดกับมุมล่างของกล้องนะคะ แล้วก็เหลือพื้นที่ไว้ให้เยอะๆเนี่ย คือเห็นได้ชัดเลยว่าขาเราจะดูยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเพียวมากขึ้นนะคะ
ท่าที่3ของเราแล้วนะคะ เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านี้ก็คือเป็นท่านั่งนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ท่านั่งธรรมดา ท่านี้คือเป็นท่านั่งที่เราต้องนั่งกับพื้น นั่งนะคะ ที่จะมาอยู่ตัวอย่างวันนี้เนี่ยก็คือเป็นการนั่งแบบนั่งยองๆแบบอยู่ที่สนามหญ้านะคะ
การนั่งลงแล้วถ่ายเลยแบบนี้นะคะ ก็คือผิดมาก คือมันไม่เห็นสัดส่วนของเรานะคะ มันเลยดูตัน วิธีแก้ก็คือหันข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็อาจจะตีบทเผลอไปเลยนะคะ หรือว่าจะลองหันกลับมายิ้มกับกล้องนะคะ มันก็จะได้เป็นอารมณ์อีกแบบเลย
เป็นไงกันบ้างคะ แต่ละท่าคือง่ายไหมสามท่าที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ เป็นท่าที่แบบว่าใช้ได้กับทุกโอกาสเลยนะคะ แล้วก็ใช้ได้กับทุกสถานที่ด้วย ถ้าสมมติว่าเรารู้มุมรู้จุดของตัวเองแล้วนะคะ ว่ามุมไหนเราดูดี จะทำให้ตากล้องนะคะ ถ่ายเราง่ายมากขึ้นด้วย เพราะว่าเรารู้มุมของตัวเราเองแล้วนะคะ EP นี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่าโพสส่วน EP ถัดไปหรือว่าคลิปต่อไปจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ